เที่ยงคืนก็บ่มาเริ่มละแอดเริ่มเป็นตะหงิดใจละผู้ชายแฟนของหมู่แอดใหม่ถามว่าเอ้าเด็กน้อยสองคนน่ะพากันไปไสคือบ่พากันกลับขึ้นมานอนก็ว่าจั่งซี้ล่ะเอ้าเจ้าบ่ฮู้จักบ่ผู้ชายว่างั้นว่าเขาพากันพู้นเด้กินกินอยู่นี่แล้วเขาว่าสิพากันไปหาหมู่อีกอยู่อยู่จังหวัดใดสักอย่างนี่ล่ะเพิ่นว่าไกลจากเฮาอยู่ประมาณร้อยกว่าโลเพิ่นว่าแหมแอดก็สูนบักอย่างคักเมื่อคืนนะครับไปไสมาไสบ่บอกโทรศัพท์มีก็คือโทรบ่คือบ่โทรมาบอกว่าจั่งซี้ แอดก็เลยว่าเอ้าคันไปไสมาไสบ่บอกกันจั่งซี้ก็อยู่นำกันบ่ต้องอยู่ดอกก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะสิเก็บของกลับบ้านก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางความฝันมาฝากนะครับผมสำหรับมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมสำหรับรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวรอรถเครนนะครับที่ นำปูมานะครับผมหรือว่า นำ ปูพญานาคนะครับผมมาเมื่อนั้นแอดจะ ปล่อยเป็นรัฐบาลไทยนะครับเพราะว่าแอดตั้งใจไว้ ตั้งแต่ แรกๆตั้งแต่เฮ็ดสัญญากันเลยก็คือ เมื่อแรกจะซื้อรถ ไอ้ของที่สร้างมาเฮ็ดสัญญาก็ถือไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนที่ปูมา จะซื้อของทะเบียนรถเครนที่นำปูมายกขึ้น นะครับผมนั่นละแอดก็เลยว่าตั้งใจตั้งใจที่ล่อมือที่ว่าปูมาแล้วก็จะซื้อ ไอ้ลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่ทะเบียนรถนะครับเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันว่าทะเบียนอะไรนะครับบ่อีกบ่กี่มื้อ นะครับเดี๋ยวเราลุ้นนำกันนะครับผมอาสำหรับคืนนี้ฝันฝันนี่แอดว่าตั้งใจว่าจะซื้อมื้อนี้เลยนะครับผม คืนนี้ฝัน บ่เคยฝันเห็นแอดใหม่เกี่ยวกับฝันนะครับฝันเมื่อคืนนี่ฝันซูนใหม่แอดใหม่นะครับซูนทักซูนแน่ซูนจนได้เลิกล่ากันนะครับผมกับแอดใหม่ นะครับผมสำหรับในความฝันมีผู้ชายผู้หญิงอยู่สองคู่นะครับก็คล้ายๆว่า แอดใหม่กับหมู่ผู้หญิงนะครับ แล้วก็ ผู้ชายนะครับมันจะมีสองคู่ก็คือคู่ของหมู่แอดใหม่แล้วก็คู่แอดกากับแอดใหม่นี่ล่ะ พากันไปเฮ็ดงานนะครับคล้ายๆว่าไปเฮ็ดงานหรือไปไสนี่ล่ะหรือว่าไปเที่ยวนี่ล่ะ นะครับไปเช่าบ้านนะครับเช่าบ้านเช่าห้องอยู่นะครับเช่าบ้านก็เหมือนก็คิดว่าไปเฮ็ดงานแหล้วไปเฮ็ดงานงานแต่เกิดมือหนึ่ง มือหนึ่งกันบ่ แอดใหม่กับหมู่ผู้หญิงชวนกันไปเที่ยว นะครับเริ่มแรกก็ว่าไปใกล้ๆนะครับไปอยู่ข้าง ลง ลงใน ข้างตึกข้างหยังที่อยู่นี่ล่ะมันก็เรียกว่าไงมันก็คล้ายๆว่าไปเล่นไปเที่ยวกัน นะครับบัดที่นี่ ดึกแล้วก็บ่มาสองทุ่มแล้วสามทุ่มแล้วสี่ทุ่มก็บ่มาเที่ยงคืนก็บ่มาเริ่มละแอดเริ่มเป็นตะหงิดใจละก็เลยถามผู้ชายนะหมู่ของหมู่แอดใหม่ ผู้ชายแฟนของหมู่แอดใหม่ถามว่าเอ้า เด็กน้อยสองคนน่ะพากันไปไสคือบ่พากันกลับขึ้นมานอนก็ว่าจั่งซี้ล่ะ เอ้า เจ้าบ่ฮู้จักบ่ผู้ชายว่างั้นว่าเขาพากันพู้นเด้ กินกินอยู่นี่แล้วเขาว่าสิพากันไปหาหมู่อีกอยู่อยู่จังหวัดใดสักอย่างนี่ล่ะเพิ่นว่า ไกลจากเฮาอยู่ประมาณร้อยกว่าโลเพิ่นว่าแหมแอดก็ สูนบักอย่างคักเมื่อคืนนะครับไปไสมาไสบ่บอกโทรศัพท์มีก็คือโทรบ่คือบ่โทรมาบอกว่าจั่งซี้ แอดก็เลยว่าเอ้าคันไปไสมาไสบ่บอกกันจั่งซี้ก็อยู่นำกันบ่ต้องอยู่ดอกก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะสิเก็บของกลับบ้านก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะแอดก็เก็บของรู้สึกว่าของหลายหลายนะครับผม เก็บของเก็บเก็บใส่กล่องใส่กล่องเก็บ <coughs> ตั้งใจกลับบ้านอย่างเดียว สิกลับไปอยู่บ้าน แล้วก็สิ เอาลูกไปรับลูกอยู่โรงเรียนนะครับรับลูกรับน้องมิลินกับน้องข้าวปั้นกลับนำกำลังที่เก็บของจนเช้านะครับเก็บจนเช้าแล้วก็แอดใหม่กับหมู่ก็มานะครับก็เลยถามว่าสิเก็บของไว้ไสถามแอด แล้วก็เลยว่าสิกลับบ้าน อาจสิพากันมาเฮ็ดจั่งซี้ก็อยู่นำกันบ่ได้ดอกก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> ในความฝัน <coughs> ก็เลยเห็น เก็บเก็บแอดใหม่ก็ห้ามห้ามแอดก็บ่ฟังเนาะเพราะว่ามัน มันจั่งใดล่ะ มันอยู่นำกันมันบ่บอกกันหั้นนะ นั่นล่ะไปไสมาไสบ่บอกกันไปแบบ ไปแบบตามใจเจ้าของเลยนะในความฝัน นะครับผมผมก็เลยเก็บของเสร็จนะครับก็เลยขึ้นรถคันดำ กลับมาบ้านกับลูกนะครับกับลูกสองคนแอด กลับมาบ้านบ้านเลขที่สี่ห้าหก นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขละ <laughs> นะครับผมมื้อนี้แอดก็ได้ตั้งใจว่าจะจะซื้อไว้สองชุดนะครับจะซื้อไว้แค่สองชุดก็คือ สี่เอ้ยห้าศูนย์สี่นะครับแต่แอดตั้งใจหนักๆไว้ก็จะคือบ้านเลขที่นะครับกลับบ้าน กลับบ้านนี่ <coughs> มักจะได้โชคอยู่ กลับบ้านนี่แอดที่บอกตัวตรงแอดจะปกติมันจะเป็นสี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกแต่แอดเลยว่าจะเอาสี่ห้าเก้านะครับ สี่ห้าเก้านะครับจะตัดเลนอยู่ในนั้นล่ะสี่ห้าสี่เก้าห้าเก้านี่แหละ ห้าสี่จังซี่ล่ะ นะครับผมตั้งใจไว้แล้ว นะครับเริ่มแรกแอดไมค์มันก็บ่บ่ให้เด้บ่ให้ลูกเด้บ่ให้ลูกแอดมานำนะครับคล้ายๆว่าเพิ่นสิเอาเอาลูกไว้จังซี่ <coughs> แอดก็เลยว่า สิเอาไปไว้บ้านนะครับคันคิดฮอดลูกคิดฮอดหยังก็ค่อยไปหา ก็เลยว่าจังซี่ ประมาณนี้ล่ะในความฝันศูนย์ครับศูนย์บ่เคยศูนย์เด้อศูนย์แน่ศูนย์จนว่าสิฆ่ากันนะครับผมในฝัน นะครับผม เอ้า ว่าไง คือมาแห้งแท้ ฮะ
รีบไหม
รีบรีบอะไร
รีบหาอีพ่อ
จะบอกหวยเหรอ
จ่าย
ว่าตัวไหน เอาขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะ
มาถึงจัง
มาทันเลยวะเอาเอาหนึ่งสองสามอึ๊บ
เลย
<coughs> เอา
อีป้า
อ้าว บอกตัวไหน เร็วๆพออุ้มขึ้นห้องแล้ว
อื
ตัวไหนตัวไหนบอกบอกหน่อย
มเจ้า
เจ็ดหนึ่งหก
แมน
ออกตอนไหน
เถียง
ออกตอนเที่ยง
เย็น
เย็น
ตอนเช้า
ตอนเช้า เช้าวันไหน
เช้าวันใดก็บอกว่า
เจ็ดหนึ่งหกอ่ะเอาปากกาสมมติว่าจด อ่ะเดี๋ยวแอดจะขึ้นไว้ด้านนี้ให้นะครับ เช้าเที่ยงเย็นของน้องข้าวปั้นนะครับจะเขียนใส่ใบของแอดเลยแต่เอาไว้ด้านล่าง นะครับเจ็ดหนึ่งหกตอนเช้าเที่ยงเย็น นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่มักชอบกับพิจารณาได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง ชอบจัดขัดผ่านนะครับผมทางช่องเอามาแบ่งปันนะครับเป็นแนวทางความฝันนะครับรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับรัฐบาลไทยกับ รอปู่มานะครับถ้าปู่มานะครับเดี๋ยวได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับเอาน้อยๆเน้นๆไปเลยถ้าปู่วิโรปากมา
หาปูใส่มา เมื่อเดือนที่วันที่หนึ่งหันหน้า
ใกล้แล้วนะ
หอยมือหูหันหน้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มีของขวัญให้แม่หรือยังวันที่หนึ่งอ่ะ
นี่ไปดูดิ
ฮะ ไหน
เดี๋ยวมันพาไปดู
เหรอ
อยู่ห้อง
เหรอ
แต่
เดี๋ยวขึ้นให้ เอฟ ซี ดูแบบนี้ก็ได้ปิ้งขึ้นมาแบบนี้เลยก็ได้
ฮะ
<laughs> อ่ะนะครับผมสำหรับวันที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
แอดไมค์ก็จะ
เดี๋ยว
คล้ายๆว่ามีกิจกรรมนะครับจับของขวัญปีใหม่นะครับผู้ใดอยากมานะครับอยู่บ้านไกลนึงเครื่องอยู่ไกลๆกันนี่ นะครับผม
ถ้าผู้ใดอยากมามาหูจักเฮียนเออตรงเขามาเห็นเออป้ายทางเลี้ยวเขามา
อ่า อ่า
เลี้ยวเขามาแล้วแล้วกายเห็นทางเดียวเลี้ยวเขามา
อ่า
เห็นหลังคาสีส้มตรงเขามาเลย
โอ้ เอาเอาผู้ใดอยากมาจับของขวัญกับแฟนใหม่นะครับผมก็มาได้นะครับเชิญชวน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ไกลๆอยู่แถวเดียว นี่ครับห่อของขวัญมานะครับไม่ ไม่จำกัดงบนะครับผม กับมาจับได้นะครับผมเมื่อนั้นก็จะมี มีรถแห่มา มาเปิด ไอ้ตอนรับปูนะครับวันที่หนึ่งนะครับได้คิวงานวันที่หนึ่งพอดีเลย วันเกิดแอดใหม่นะครับจับของขวัญปีใหม่มีกิจกรรม เล่น <coughs> เล่นสนุกสนานกันอยู่หน้าบ้านนะครับใครอยากมาก็มาได้เลยนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับผมมาจับของขวัญนะครับ
ไอ้ก้า
ซื้อห่อของขวัญมามาแลกเปลี่ยนมาจับกันสนุกสนานกันนะครับลุ้นด้วยกันนะครับผม
พ่อครับ
<coughs> อยู่ที่บ้านแอดก้านะครับผม อย่าไปเล่นนะเดี๋ยวไฟไหม้บ้านไม่เล่น
แม่บอกว่าไฟไม่ไหม้
โอ้ยไอ้ใหม่ฮะแล้วขันดินไฟบัดนั้น อาสำหรับแนวทางของแอดก้าแล้วก็ของน้องข้าวปั้นก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอ้า พ่อบอกว่าเฮียนเขาเป็นปูนมันไหนบ่ได้ดอก
มันก็จะไปไหม้ข้าว แล้วก็จะไหม้ไหม้พวกพลาสติกไหม้พวกกระดาษ นั่นแหละแล้วมันทำเชื้อเพลิงแล้วมันก็จะไหม้ปูนไหม้ เนี่ยข้างบนเนี่ย
ไม่ได้เหรอ
ไม่หลังคาไม่ได้ ไหม้ไปหมดแล้วเราก็ไม่มีที่อยู่
ไปอยู่กับยายเขียวท่านดี
บอก <laughs> แล้วทำไมไม่อยากอยู่บ้านตัวเองเหรอ
ว่ามันไหนตัว
เออมันใหม่อันแล้วก็อย่าไปเล่นไฟตัว
เจ้าบ่เคยเห็นเอ่อ ตอนหอยชวนเจ้าเล่นหยังเจ้าก็บ่เคยเล่นน้ำข่อยไหม
อืมเล่นอยู่
เล่นมองไหนคือบ่เคยเห็นเล่นน้ำหนูเลย
เอาเดี๋ยวพ่อจบคลิปก่อนเดี๋ยวไปเล่นด้วยอ่ะ อันนะครับผมสำหรับเก็บซี่ท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> จ๊ะเอ๋